ท่านวิโยคาวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาขอพูดถึงกระสินรวมคำว่ากระสินรวมนีนไม่ได้มีอะไรพิเศษจะหมายถึงว่าผมจะพูดถึงกระสินทั้งสิบอย่างคือ <c oughs> กระสินทั้งหมดมีอยูสิบอย่างนีนกันก็คือหนึ่งปฐวีกสินการเพ่งดินสองอาโปกสินการเพ่งน้ำ สามเตโชกสินการเพ่งไฟสี่วายโยกสินการเพ่งลม <c oughs> แล้วก็ห้ามีเลกสินการเพ่งสีเขียว 6. กปิตกากสินการเพ่งสีเหลืองเจดโลหิตกสินการเพ่งสีแดงแล้วก็แดอาโลกสิลการเพ่งสีขาว เก้าขอโทษแปดโอทาตจกสินการเพ่งสีขาวเก้าอาโลกสินการเพ่งความแสงสว่างสิบอากาศกระสินเพ่งอากาศ <c oughs> สำหรับการเพ่งกสินนี่ต้องอยู่ในสภาพอันเดียวกันกับอธิบายที่มันแล้วจะหาแนวการพูดกันให้มากๆ แล้วก็หาเรื่องขายเสียงกันมันไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะว่ามีความต้องการอยู่อย่างเดียวคือต้องการให้ท่านนั้นหลายเข้าใจ <c oughs> นี่ถ้าจะไปดูในวิสุทธิมัรคแ่่ก็บอกว่าถ้าจะแพ่งดินก็เอาดินมาปั้นเข้าหรือว่าดินมาทากับผ้าเข้ากว้างเท่านั้นยาวเท่านี้ แต่ว,ว่าเวลาปฏิบัติจริงๆไม่ได้ทำแบบนั้นที่ผมทำกันมาเนะี่ยผมไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วว่าหลายๆท่านที่ปฏิบัติมาก็ไม่ได้ทำแบบนั้นถ้าเราอยากจะดูดินก็ดูดินจุดใดจุดหนึ่งเทียกปั้นเท่วคนได้ขนาดไม่จำกัด น่นกลืมตาหลับตาลืมตาดูอย่างดูเช่นเดียวกับดูไฟของพระลูกชายซึ่งดูสีแดงของพระลูกชายในช่างทองคือไม่ต้องสร้างแบบเป็นกรณีพิเศษเอาแบบของพระพุทธเจ้านั่นถูกต้องแล้วเมื่อเราอยากจะปฏิบัติปฐวีกสินแล้วก็ดูดินปฏิบัติในเตโชกสินแล้วก็ดูไฟ สำหรับไฟนี่ก็หมนกันเวลาที่ผมทำกันผมก็ใช้เทียนธรรมดาไม่ใช่ใช้อะไรแตกต่างไปกว่าน,นี้ดูเปลวไฟไอ้เปลวเรียกว่าดูเฉพาะเนื้อไฟอย่าไปเอาฟันไฟเนี่อาโปกสินผมก็ใช้กสินแเอาน้ำมาใส่แก้วบ้างเอาน้ำมาใส่ขันบ้างดู ก็ไม่มีอะไรบางทีเว้นนั่งอยู่ที่สะพานน้ําเห็นน้ําไหลผ่านหน้ามาแล้วก็ดูน้ําอย่างนี้มันก็ใช้ได้แลว้ววายโยกสิงก็โดยการไหวไปไหวมาของยอดไม้ก็เอาจับมิดยอดไม้มันไม่เห็นนี่ลมในเมื่อมันไม่เห็นลมแล้วก็จับยอดไม้เป็นสําคัญการไหวไปไหวมาของบอยอดไม้และกิ่งไม้นั่นเราไปพิจารณากันด้านวายโยกสิง ดินไม่ละสินมือกีอาปัวโยเห็นจะจบแล้วสินนะกระสินดินกระสินลมกระสินไฟกระสินน้ำนี่จบสี่กระสินแล้วแล้วก็มาแซมรับกระสินสีเขียวเราก็นั่งมองดูสีเขียวกระสินสีเหลืองแล้วก็ดูสีเหลือง กระสินสีแดงแล้วก็ดูกระสินสีแดงกระสินสีขาวแล้วก็ดูสีขาวเอาไอ้สีขาวพก็ติดกระสินไปเรื่อยก็ดูสีตามนั้นตอนนี้อากาศกระสินแล้วก็ดูอากาศแสงสว่างแล้วก็ดูแสงสว่างก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนักจะไปหานโยบายพูดกันให้มาก แล้วก็มีคัาเศษมากๆคนจะต้องศึกษาเกาสิงกองใดกองหนึ่งก็ต้องซื้อคัาเศษอันหนึ่งอันนี้ไม่ไม่ใช่วิสัยของผมผมไม่ต้องการให้ชาวบ้านเสียสตางค์มากถ้าผมทําแจกได้แต่ผมจะแจกเสียให้หมดไม่อยากให้ใครเสียเงินเลยแต่เมื่อเอินทุนมันไม่มี ภ้าทุนมีจะทําอย่างนั้นตั้งใจเดิมหรือก็แบบนั้นแต่ไม่ทราบว่าความตั้งใจของผมมันจะสงความปรัรถนาหรือไม่เป็นอนันว่าเราก็ดูภาพนิมิตคือสีตามที่เราต้องการในเมื่อนิมิตเกิดขึ้นมันก็มีสภาพเดียวกับนิมิตท,ที่ปรากฏกับพระลูกชายในช่างกองเทอนิมิตจริง ที่เราต้องการสีเดิมจะเป็นยังไงก็ตามสิ่งที่ต้องการต่อไปมันจะกลายเป็นสีขาวทีละน้อยแต่น้อยแล้วก็เป็นสีประกายพลิกนี่ผมจะมาทิบายมากคนแนวทางองค์สมเด็จพระพุทธมีพระผ้าเจ้าที่นํามาแนะนำไว้มีอยู่แล้วถ้าปรากฏวรื่องสิ่งของท่านเป็นประกายพลิกทั้งตามที่กล่าวมาแล้วในเรื่องราวของพระในจังทองก็สแสดงว่าจิตของท่าน เป็นฌานที่สี่ตอนนี้ท่านก็พิจรารณาในในวิปัสสนาภาวนาหรือว่าพิจรารณาไปด้วยพิจรารณาไปที่จิตใจมันเลือนลางถ้าจะพูดสร้างก็หันเข้ามาจับกระสินใหม่จะเป็นกระสินกองไหนก็ได้ผมไม่ได้บังคับทุกกองถ้าหากว่าท่านพอใจกองใดถ้าทำกองนั้นได้ิ้งชานสี่ ก็ใช้พิจารณาตามนั้นเมื่อจิตเลือนไปก็จับภาพนิมิตใหม่ให้จิตใจทรงตัวมีอารมณ์คร่องมีจิตเป็นเอกะกะตาอารมณ์อารมณ์ไม่วอกแวกทรงตัวดีแล้วปัญญามันก็เกิดปัญญาเกิดตอนนั้นมันเกิดดีกว่าปัญญาที่เรามีอยู่ในปัจจุบันมากมีความแหลมคม ตาปัญญาเกิดทรงตัวดีสมาธิทรงตัวดีแล้วเราก็หันเข้ามาใช้พิจารณาต่อไปทำอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมา่านได้ฌานสี่แล้วมันได้ฌานสี่แล้วถ้าใช้วิปัสสนาญาณเชื่อริยสัจเป็นต้นหรือพิจารณาขันห้าหือพิจารณาในวิปัสสนาญาณเก้าก็ได้ตามใจชอบ นับพิจารณาในตอนนี้ท่านจะไปเปรียบเทียบกับนนุสตินัสุะกรมฐานอาหาเรปริกูลสัญญายจตธ,ธาตุฐานสี่ะัญญาในมหาสติสติปัฏฐานก็ทำได้ทุกอย่างส่วนแล้วแต่ใจของเราต้องการให้เห็นว่ากายนี้มันไม่ดีให้ได้ไม่ว่อเห็นว่ากลางกายของเราไม่ดีจิตใจของเราไม่ยึดถือในร่างกายเป็นสำคัญไม่ต้องการร่างกายไม่ต้องการความเกิดอีก ท่านี้มันกรจบในการเจริญวิปัสสนาญาณกรรมฐานที่ว่าจบกิจในพระพุทธศาสนาก็ม,มีอะไรไม่ยากในเมื่อของไม่ยากผมก็พยายามพูดให้ไม่ยากแต่คืนว่าผมพยายามพูดให้ยากก็เป็นอาจเป็นการทําลายศาสนาขาององค์สมเด็จพระผู้้มีพระภาคยาวไม่เกิดประโยชน์ <c oughs> ในแนวทางปฏิบัติในกสินทุกกองให้ก็จะให้ปฏิบัติตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปฏิบัติกระบุตรชายในช่างทองอย่างนี้เชื่อว่าเป็นการปฏิบัติเพื่อมรักเพื่อผลไม่ใช่ปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธิ์ถ้าต้องการจะปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธิ์ก็จงปฏิบัติตามนี้ทำกสินทั้งหมดให้ได้ชาญสีทั้งหมด อย่าลืมว <c oughs> ่าทำกระสินทั้งหมดนี้ให้ได้ชานสี่ทั้งหมดเมื <c oughs> ่อทรงชานสีจ่จงคล่องก็ต้องคล่องจริงๆนึกขึ้นมาเมื่อไรเวลาใดก็ตามดูแนวปฏิบัติในพิญญาหกความจริงปฏิบัติอภิญญาหกนี่ลำบากกว่าลำบากกว่าการปฏิบัติในสมาบัติแปด แต่ได้ว่าก็เป็นของดีเหมือนกันเอาไว้เล่นกันในขณะที่ยังไม่เป็นอรหรันต์เพราะว่าปฏิบัติในสมาบัติแปดใช้กระสิงกองเดียว <c oughs> หรือว่าปฏิบัติในวิชาสามแล้วก็ใช้กระสิงกองเดียวถ้าหากว่าเราจะทําให้เป็นอภิญญาหกตามแบบท่านบอกว่าต้องใช้กระสินแปดอย่างแต่สําหรับความรู้สึกของผม เห็นว่าควรใช้หมดทั้งสิบอย่างมันไม่ใช่ของยากความจริงเป็นของง่ายเราทำกรสินกลองใดกองหนึ่งหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นชาญนสีแล้วที่หลังเราก็มาจับกระสินอีกอย่างอีกเก้าอย่างใช้เวลาอย่างละไม่เกินสามวันเราก็มีความคล่องในชาญนสีของกระสินกองนั้น,น,น ิเก้าเก้ากองเก้าสามยี่สบเจ็ดเป็นอันว่าหลังจากที่เราทำกระสินอย่างใดอย่างหนึ่งชำนาญให้ชำนาญจริงๆนึกขึ้นมาเมื่อไรจับชันสองสามสี่หนึ่งสองสามสามสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสามสองอะไรก็ตามสลับกันมาสลับกันไปได้ทันทีที่เราต้องการเมื่อคล่องก็ต้องคล่องกันจริงๆ มาคล่องกันจริงๆแล้วต่อไปแล้วก็จับเวลาคล่องในให้คล่องคลองแรกให้มากให้ทรงตัวทรงเวลาก็ได้จะขยับขยายเวลาขึ้นเวลาลงก็ได้เป็นให้เป็นไปตามาธัธยาัย <c oughs> ไม่ใช่สักแต่เพียวว่าหลับตาลงไปเห็นภาพลอยมาบางทีกว่าจะเห็นภาพได้คนนานแสนนานใช้เวลาตั้งหนึ่งนาทีสองนาทีอย่างนี้ใช่ไม่ได้ มันต้องได้ทุกขณะจิตกําลังกินอยู่กําลังเดินอยู่กําลังคุยอยู่กำลับเพิ่งตื่นใหม่ๆเหนื่อยมาแสนจะเหนื่อยร้อนก็ร้อนกายก็ลำบากสามารถจับในมิตฉสินได้ทันทีอย่างนี้ถึงจะมีประโยชน์แล้วอย่างนี้ถึงจะใช้ได้ชื่อว่าคล่องคล่องจริงๆคล่องเหมือนกับเราหายใจ เวลาเราให้ใจนี่เราจะให้ใจเมื่อไรก็ได้เรียกว่าไม่มีคลมให้ใจเป็นปกติชั้นใดอารมณ์จิตที่เราสามารถจะทรงฌานก็ทรงฌานได้เป็นปกติเหมือนกับลมใายใจนที่ผมพูดนี่ไม่ใช่จะไปไปอดไปอ้อไปอวดหรือว่าจะไปบีบบังคับให้ท่านจำต้องทำอย่างนี้ แล้วก็มันเป็นของทําไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นของทําได้จริงๆเป็นของไม่ยากเว่าคล่องอย่างนี้เส้นหนึ่งกองกล้องอื่นๆแล้วก็อีหายอย่างอื่นๆอีกเก้าอย่างเป็นของง่ายอย่างชาสามวันก็เข้าทิงชาสี่มีครองมีความคล่องเท่ากันสามวันนี้ผมกล่าวว่าอย่างช้านะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาเปลี่ยนกองใหม่เปลี่ยนกันวันเก่าสามกองสี่กองห้ากองบางรายก็หมดสิบกองเลยภายในวันเดียวเพราะมันก็ไม่มีอะไรเหมือนกับคนกินข้าวเรากินข้าวกับน้ําพริกแล้วเปลี่ยนไปกินข้าวกับต้มยําเปลี่ยนไปกินข้าวกับแกงเปลี่ยนไปกินข้าวกับผัดเปลี่ยนไปกินข้าวกับอะไรก็ตามมันก็ไอ้กินข้าวนั่นแหละไม่มีอะไรแตกต่างกัน นี่ปกติเป็นอย่างนี้เมื่อคล่องอย่างนี้แล้วไที่หลังถ้าเราจะเล่นฤทธิ์ก <c oughs> ็เลยพูดกันไปเสเลยไม่ขอไม่ยากแต่คําว่าไม่ยากนี่ผมไม่ได้นะเวลานี้จะมาทา้เรื่องฤทธิ์เรื่องเด็ดผมไม่มีแ <c oughs> จแล้วออกฤทธิ์ไม่ได้ถ้าจะถามว่าเดิมออกฤทธิ์ได้ไหมผมไม่รู้เหมือนกันเพิ่งจำไม่ได้ เวลานี้ถ้าผมจะตายใครจะฆ่าผมตายฤทธิ์ผมก็ไม่มีผมก็ตายผมนือว่าเรื่องความตายเป็นของธรรมดาตายเมื่อไรหมดทุกเมื่อนั้นบางคนจะไปคิดว่าถ้าใครเขาจับไปเขาจะฆ่าคนจะหอหนีผมเหอะไม่ได้เพราะหายตัวไม่ได้เวลานี้ผมทําอะไรไม่ได้หมดไม่ใช่เวลาที่ทําแล้วก็ทําไม่ได้แล้ว ใค้ข้ามอะไรก็ตายเมื่อนั้นหมดเรื่องหมดราวเป็นของสบ,สบายๆวิธีจะเล่นลิศเขาบอกว่าให้ใช้วิทยาดีฐานจิตให้เกิดผลตามลิ์ที่เราจะต้องการท่านบอกให้ทำดังนี้ขั้นหนึ่งเข้าฌานสี่ก่อนเข้าฌานสี่ในกระสิงกองใดกองหนึ่งแล้วจากนีต้องการเล่นลิ์แบบไหนแล้วก็เข้ากองนั้น มาเออใจชานสีแล้วอดิฐานว่าเราต้องการอย่างนั้นแล้วเข้าชานสีอ,อีกอเจชาญสีแล้วอดิฐานพักอีกครั้งหนึ่ง <c oughs> สิ่งที่เราต้องการจะสงความปรารถนานี่ว่าอย่างนี้มันก็รู้สึกว่าเป็นการฝึกใหม่ๆเขาทากันแบบนั้นแต่เวลาผลที่ต้องการจริงๆเมื่อคล่องหมดทุกอย่างไม่ผับเดียวทําเป็นเลยตามนั้น ไม่ใช่ว่าจะไปนั่งรอเข้าชานสีออกชานสีนึกนึกแล้วก็เข้าชานสีแล้วก็ออกชั้นสีแล้วก็นึกนี่มันเป็นเรื่องที่ฝึกใหม่ๆวิธีฝึกอย่างที่ผมเคยเขียนไว้ว่าฝึกเล่นลิต์ต้องการน้ําแข็งก็น้ําใส่ถ้วยมาเข้าชานสีแล้วออกชานสีอดีฐานคอยน้ําในถ้วยนี้แข็ง แข็งขนาดไหนก็ตามใจเรานึกก็เข้าชานสีใหม่ออกจากชานสีอธิษฐานให้น้ํานีแข็งจิตทรงอยู่ในชานสีเอานิ้วจิ้มลงไปมันก็แข็งเห็นสีขาวแล้วต้องการเป็นสีเหลืองหรือสีทองก็ใช้ปิดกาศกับสินกสินสีเหลืองเพ่งภาพสีเหลืองควาจริงมันก็แมปเดียวแล้วก็คล้อยภาพให้สีนี้เป็นสีเหลือง นี่ก็เป็นสีเหลืองเป็นสีทองนี่มีทีปฏิบัติจริงๆไม่ง่ายๆแบบนี้ไม่ยากทําให้มันคล่องที่กองใดกองหนึ่งก็แล้วกันแต่วิทยาศักแต่ได้ว่าทำในพวกสักดิ์ได้ว่าทำนี่โอปะทะ่ประมะนี่ผมไม่เอาด้วยแลวก็ <c oughs> อย่าลืมว่าถ้าเราเราพิจารณากระสิงกองใดอยู่ถ้าว่าภาพอย่างอื่นปรากฏต้องตัดทิ้งไปทันที นี่ไปของ่ายๆไม่มีอะไรยากสำหรับการนินมิตรกสินในละกองมีริกึนคนใอย่างเช่นกสินกสปฐวีกสินรือกสินดินดินนี่มีสภาพแข็งเน่ก็สามารถจัดินมิตรให้ของอ่อนเป็นของแข็งได้จะแข็งขนาดไหนก็แข็งได้สำหรับอาโปกสินเป็นกสินกสินอ่อน อาปโปกสินนี่ของแข็งละทิษฐานให้อ่อนได้ที่ไหนไม่มีนม้ำอธิฐานให้มีน้ำได้ถ้าต้องการให้ฝนตกก็ใช้อาปโปกสินเหมือนกันถ้าอาปโปกสินอธิฐานให้ฝนตกฝนก็ตก <c oughs> น้ำม,มีน้อยเดาทำให้น้ำม,มากก่อนได้มันกนได้ทุกอย่างไม่เนี้แปลกตั้งแบบเตโชกสินนี่ทำให้เป็นไฟเผาผลาญอะไรก็ได้ถ้าไม่เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้ แล้วก็เตสําหรับเตโชกสินนี่สามารถเป็นเหตุให้เกิดทิพยกุยานเป็นสมุทายของทิพยกุยานเห็นภาพต่างๆได้มีความเห็นภาพต่างๆคล้ายกับตาทิพยสาหรับวายโยกสิลนี่ลมนี่เบาทำกายห้ายกายให้เบาลอยไปอากาศได้ที่เราเหาะนั่นเองร้วยที่ไว้รั่วการไวจะได้ใช้ถูก สำหรับนีีิกาสินสีเขียวทำสถานที่สว่างสว่างให้มึดได้ทำสิ่งวัตถุต่างๆที่มีสีอย่างอื่นให้เป็นสีเขียวได้วีธกากะสินเป็นกสินสีเหลืองแล้วก็สามารถยานมิตรสีต่างๆที่ไม่ใช่สีเหลืองให้เป็นสีเหลืองได้ให้เป็นสีทองได้อย่างนี้เขาเคยเล่นกัน นี่พูดว่าเขาเคยเล่นกันนะไม่ใช่ผมต้นไม้ธรรมดาธรรมดาเขานั่งดูแผลบเดียวต้นไม้กลายเป็นทองคําทั้งต้นเป็นดินทั้งจุดประจุดใหญ่ตามที่ใจนึกถ้ามองดูดินพับเดียวดินเป็นทองคําแต่ถ้าว่าอย่าลืมสีมันเป็นทองคําแต่ถ้าหากว่าสีมันเป็นทองคําแล้วถ้าใยแข็งแบบทองคําต้องเข้าต้องใช้ ปัทวีก็สินช่วยให้แข็งเหมือนทองคำและจะวิสูจน์ได้เลยว่ามันเป็นทองคําแท้ใช้เป็นทองคํากี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ที่ยไปทําอย่าไปทําอย่างนี้ไม่ดีเขาทำเขาสร้างกันไว้คุอสมาธิสร้างกันไว้เพื่อการบรรลุมรรคผลถ้าไปเล่นสุกซนนี้ไม่เกิดประโยชน์แต่ที่บอกก็บอกแต่เพียงว่าใ,ใช้ผลได้ตามนั้น สำหรับโลหิตตะกศินสีแดงก็อธิษฐานให้เกิดเป็นสีแดงได้ตามความประสงค์โอทาตะกินสีขาวเป่นกล่าวว่าสามารถทำที่มืดๆให้มีแสงสว่างได้ว่าทำสีอย่างอื่นที่ปรากฏให้เป็นสีขาวได้โดยถ้าที่ใดไม่เกินไปก็ทำให้เป็นแสงสว่างได้ อย่างวายโยกสินนี่บางทีเขาไปอยู่ตามถาม้ำตามผาถ้ำหน้าอากาศมันน้อยเขาก็ทำให้มันมีลมพัดผ่านอยู่สเสมอเสมอมีม,มีความสุขมีความสมบายสำหรับโอทาเตกสินนี่ก็เป็นสมุดฐานของทิพยกุยานเหมือนกันถ้าทำเขาแล้วก็ใช้เป็นพื้นฐานให้เกิดทิพยกุยานได้ <c oughs> สำหรับอาโลกสินเป็นกระสินแสงสว่าง สามารถจะในเมิตรูปหรือว่าวัตถุต่างๆให้มีรัศมีสว่างสวัยได้เราทํทำที่มืดให้เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้สว่างดีกว่าโอทายตะกสินตะสิน,ะสนกองน,นี้ก็เป็นกร,รมสินที่เป็นพื้นฐานให้เตเกิดที่ฐิขุญาาณเหมือนกันและก็เป็นพื้นฐานสร้างที่จุฬาานโดยตรงสําหรับอากาศกสินสามารถทําจิตให้เห็นของที่กปกปิดอยู่ ยี่ของมีอยู่ในหีบในกล่องในหอ่อในที่ไหนก็ตามถ้าเราต้องการจะเห็นก็ใช้อากาศกระสินช่วยเนื่อว่าในที่ใดอากาศไม่ดีแล้วก็ทำเป็นเครื่องปรับอากาศเสียอากาศมันร้อนจัดแล้วก็ปรับให้มันเย็นอากาศมันเย็นจัดแล้วก็ปรับให้มันร้อนอากาศไม่พอก็ปรับอากาศพอดีตามความต้องการที่เราต้องการ เป็นอนุเวกซิ่นทั้งสิบอย่างนี้ทำฤทธิ์ได้ตามนี้ที่เรียกกันว่าพิญญาหกเมื่อสรงพิญญาหกก็มีมีสแสดงฤทธิ์ได้มีหูเป็นทิพย์มีตาเป็นทิพย์ม่ก็ได้ทุกอย่างแต่ได้ว่าผมคิดว่าไม่เป็นเรื่อง <c oughs> แต่พวกท่านหลายอย่างหนุ่มอย่างสาวกันอยู่เพราะว่าหนุ่มสาวก็วหมายความหนุ่มสาวในการปฏิบัติ นียกล่าวไปทีก็รียกว่ายังใหม่อยู่ก็ได้ถ้ายังหนุ่มยังสาวอยากจะเล่นก็เล่นแต่ว่าอย่าหลงเล่นแล้วก็อย่าหลงย่าท่านงตนว่าเป็นคนดีการทรงอภิญญาแบบนี้จัดว่าเป็นโลก,กีวิสัยยังไม่มีอะไรที่จะดีพิเศษดูในสมัยองค์สมเด็จพระบรมมลรคกิจเจษฎพระเทวทัตท่านทำได้แบบนี้ท่านลงในความดี ในที่สุดก็มีความอักตันยูไม่รู้คุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตายปลงไปจริงๆแทนที่จะไปสวรรค์ไปรรมก็เป็นลงอเวจีมหานรกซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์ถ้าเพิดเพลินอยู่ในเรื่องนี้เขาถือว่าเป็นเด็กเกินไปเปือเป็นเด็กใหม่เพิ่งสอนเดินคนที่เก่งในพิญญาสมาบัติ แล้วก็เพลิดเพลินอยู่ในพิญญาสมาบัติมีความท่านองตัวมีความเข้าใจว่าตัวเป็นผู้ดีเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐอย่างนี้ท่านือว่าเป็นผู้เป็นอะไรท่านือว่าเป็นเด็กเล็กๆในการเจริญพระสมณธรรมไม่ใช่เป็นผู้วิเศษวิโสมดีอะไรเพราะเพราะว่าตัวเองในยังไม่ได้คนนรก ยังอยู่ในขอบข่ายเขานรกฉะนั้นหากว่าท่านนักปฏิบัติท่านหลายผู้ปฏิบัติเพื่อหวังผลพ้นจากความทุกข์ก็ให้ดูตัวอย่างพระลูกชายของในช่างทองพระลูกชายเขาในช่างทองนะท่านทํำยังไงพระพุทธเจ้าสอนแบบไหนตอนเดียต้องกลับย้อนไปสอนใหม่อีกไหมผมได้เคยพูดแล้ว ว่านักปฏิบัติพระกรรมฐานที่เคยปฏิบัติกันมาครูบาอาจารย์สอนแบบไหนท่านไม่ย้อนถอยหลังโลกภูริผู้ทีิติปฏิบัติจริงๆเขาก็ไม่ยอมย้อนถอยหลังพูดไปยังไงเขาจำแบบนั้นนั่นก็อาศัยปัญญาประกอบปฏิบัติให้ถึงเข้าถึงความดีความชอบ ให้เข้าถึงจุดหมายปลายทางของแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการฉะนั้นถ้าหากว่าผมต้องพูดถอยหลังกลับอีกครั้งโดยที่ท่านทั้งหลายจําไม่ได้ผมก็ถือว่าเลวเกินไปสําหรับในสมณธรรมก็ือว่าเลวเกินไปสําหรับพระพุทธศาสนาถ้าลองพูดอย่างนี้ผ่านมาแล้วจําไม่ได้ก็พยายามตั้งอกตั้งใจ อดิฐานจิตไว้ว่าตายแล้วจะไปนรกขุมไหนจะได้ไปได้สมความปรารถนาพระท่านประโยคาวาจรทั้งหลายเวลาที่แนะนำกันเรื่องกระสิงก็ขอจบกเพกียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านพโยคาวาจรทีิทานที่มีความปรารถนาดีปรารถนาชอบตามระบอบของพระธรรมวินัยต่อไปสวัสดี